กลุ่มของเราเนี่ยเรียกว่ากลุ่มต้นกล้าตากล้องเนี่ย รักในการถ่ายภาพ เลยก็อยากจะ เอาความรักเนี่ยไปแบ่งปันให้กับน้องๆจากที่เราสอนคนปกติเราก็น่าจะมาสอนกับคนหูหนวกได้เพราะว่าการ มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับ การถ่ายภาพสำหรับคนหูหนวก เขามีความพิเศษมากกว่าเด็กปกติในเรื่องของความสนใจความให้การสนใจในการที่จะเรียนรู้ศึกษาก็คือเขา ก็อยากจะรับ ความรู้ที่เรามาให้เนี่ยตั้งใจมากกว่าเด็กปกติด้วยซ้ำน้องทางบกพร่องทางการได้ยินเนี่ยเขามีข้อจำกัดของเขาคือเขาไม่ได้ยิน เขาก็ต้อง เอาความสนใจของเขาเนี่ยมาชดเชย ทางการไม่ได้ยินเนี่ยของเขา ที่เขาขาดหายไปเนี่ยเขาเอาความตั้งใจความสนใจเนี่ยกระตือรือร้นที่อยากรับรู้รับข้อมูลต่างๆ อยากจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆให้รักในการถ่ายภาพถ้าเขา นำความรู้เนี่ยไปต่อยอดได้เขาก็สามารถจะเป็นมืออาชีพได้เหมือนกับเราให้เครื่องมือในการประกอบอาชีพเขาไปถ้าเขาไปต่อได้เขาอนาคตเขาอาจจะเป็นช่างภาพ มืออาชีพ ก็ได้
ก็เป็นการ มอบโอกาส ให้เด็กๆนะฮะเพราะว่าหนึ่งคือร่างกายเขาบกพร่องแล้วโอกาสที่เขาจะได้เข้าร่วมโครงการแบบนี้ในชีวิตเขาน้อยมากนั้นเราก็มอบโอกาสให้เขาอาจจะมีความสามารถโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาสามารถถ่ายภาพได้สวยก็ได้นะฮะทีนี้พอเรามอบโอกาสเนี่ยเขาก็ได้ค้นพบตัวเองข้อจำกัดทางร่างกาย มันไม่ได้เป็นอุปสรรค ในการสร้างงานศิลปะทุกรูปแบบเลยเพราะจริงๆเด็กที่มีความพิการ หรือมีความบกพร่องทางการได้ยินเนี่ย เขาจะมีสมาธิสูงกว่าเด็กปกติ ประทับใจในความพยายาม ที่เขา ไม่ยอมแพ้
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วก็มาสอนให้น้องๆแบบนี้น้องๆรู้สึกว่าดีใจมาก
ก็ขอบคุณมากๆเนาะที่ยังคิดถึงเด็กที่ไม่ได้ยินหูหนวกแบบนี้ และก็เมื่อก่อนเขาไม่ได้รู้เลยว่าต้องถ่ายรูปยังไงเขาแค่ยืนถ่ายแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าวิถีชีวิตถ่ายรูปต้องยืนยังไงต้องถ่ายยังไง ถึงจะออกภาพที่ดีมา ก็ขอขอบคุณพี่ๆเขาทุกคนมากๆเลย